แต่ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการได้ทำงานให้เกิดประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองตามที่เราตั้งใจไว้ครับ
เป็นนักรบที่เก่งกล้าเป็นนักพัฒนาที่เกรียงไกร มูลนิธิศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารขอประกาศเกียรติคุณ พลตรีณัฎฐ์ ศรีอินทร์ รองแม่ทัพภาคที่สองผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศจักรดาวสาขางาน
ปณิธานของเราก็คือเราปฏิบัติงานเพื่อชาติ ศาสตร์กษัตริย์และประชาชนนะก็ฝากน้องๆฝากทุกคนที่ยังรับราชการอยู่ มุ่งมั่นปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์ต่อชาตินะธำรงไว้ซึ่งศาสนารักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์นะแล้วก็การดูแลรับใช้ประชาชนถือเป็นจุดสูงสุดของเรานะครับให้มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานเกียรติประวัติส่วนตัวหรือตำแหน่งมันก็อาจจะเป็น ของนอกกายแต่ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการได้ทำงานให้เกิดประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองตามที่เราตั้งใจไว้ครับ
สวัสดีค่ะ และในวันนี้ค่ะเมย์ก็อยู่กับน้องเตรียมทหารที่มาทำหน้าที่ในส่วนของพิธีสำคัญในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกของน้องกันหน่อยก่อนอื่นขออนุญาตให้น้องแนะนำตัวหน่อยครับ
ได้ครับกับผมนะครับนักเรียนเตรียมทหารธนกรจันเหมือนครับชั้นปีที่หนึ่งนะครับเป็นเตรียมทหารรุ่นที่หกสิบเจ็ดครับ
ครับสำหรับงานในวันนี้พิธีสำคัญในวันนี้ความรู้สึกครับ
วันนี้นะครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับที่ได้เจอพี่ๆที่เขาประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็รู้สึกอยากนำพวกท่านเนี่ยนะครับมาเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตนะครับ จะนำสิ่งที่พวกท่านได้ทำมานะครับทำเพื่อประเทศชาติเนี่ยเอาไป ปรับใช้นะครับแล้วก็พัฒนาประเทศชาติในแบบของตัวเองต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับ นี่ก็เป็นความรู้สึกดีๆ แล้วก็ความประทับใจที่น้องได้มีโอกาสอยู่ในส่วนของพิธีสำคัญ ก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ